เลือกเบอร์อะไร เบอร์สองเราไม่เอาเผด็จการประชาธิปไตยต้องเป็นของเราสู้สู้
เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย ประเทศไทยไม่เคยสิ้นคนดีเลือกนายกคน
สวัสดีค่ะสนับสนุนพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสเลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกคนกล้า เลือกพรรคเสรีรวมไทย เบอร์สอง เบอร์สอง
จะรวมจิตรวมใจไทยทั้งชาติสร้างประเทศให้องอาจเสริมสร้างชาติให้มั่นคง ชาติศาสนากษัตราเทิดไว้สูงส่งประชาธิปไตยให้ดำรงคงคู่ฟ้าสถาพร แก้ปัญหาปากท้องของน้องพี่เลิกยากจนสักทีต้องอยู่ดีมีสุข หยุดคอร์รัปชันที่กินชาติกันสนุกทุกโครงการต้องทวนถูกเงินทุกบาททุกสตางค์ต้องปราบปราม
ก็ฝากพี่น้องประชาชนกันแล้วกันนะครับพี่น้องประชาชนจะเอายังไง จะเลือกประชาธิปไตยหรือเลือกเผด็จการ ผมไปบีบบังคับพี่น้องประชาชนไม่ได้พรรคเสรีรวมไทยนะทำงานการเมืองโดยสุจริตมาโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งเนี่ยเราอาศัยความบริสุทธิ์ใจให้พี่น้องประชาชนเลือกเอานะพี่น้องประชาชนจะเอาประชาธิปไตยหรือเผด็จการถ้าเผด็จการมันก็จะเป็นอย่างเนี้ย ไปตลอดถ้าเรารวมพลังนะคนที่เคยไปลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทยครั้งที่แล้วมาลงให้พรรคเสรีรวมไทยคนที่เคยไปลงให้พรรคอนาคตใหม่ครั้งที่แล้วนะครับอ่าเปลี่ยนนี้มาลงเบอร์สองนะครับ นะแล้วคนที่เคยลงพรรคเสรีรวมไทยครั้งที่แล้วลงให้มากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ หรือใครที่เคยไปลงให้เผด็จการนะจนได้ที่สองมาแล้วเนี่ยนะตอนนี้ถ้าหากเปลี่ยนใจก็ยังไม่สายเกินไปนะครับเปลี่ยนใจจากแทนที่จะเลือกเผด็จการนะครับหันมาเลือกฝ่ายประชาธิปไตยนะครับเราก็จะได้ร้อยตำรวจโทสมบูรณ์เข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนเพิ่มขึ้นในพรรคเสรีไทยอีก หนึ่งเสียงนะครับถึงแม้เรายังจะเปลี่ยนรัฐบาลไม่ได้แต่จะทำให้เราสามารถเพิ่มการตรวจสอบรัฐบาลได้มากยิ่งขึ้นนะครับและเมื่อเราต่อตรวจสอบรัฐบาลพบรัฐบาลทุจริตเมื่อไหร่นะครับแบบมีใบเสร็จนะรัฐบาลก็จะต้องนะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็นะจะต้องยุบสภาต้องลาออก
เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย